เดือนวอกสิงหาคม ตั้งรับเปลี่ยนแปลง ลุกคืบ เริ่มต้นใหม่ และมีบทสรุป สวัสดีครับ ผมม่อนเมธวัจน์วันนี้เราพบกันอีกครั้งในเดือนสิงหาคม ดวงในเดือนนี้นะครับ ก็มีหลายเรื่องทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนวอก ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2568 จนกระทั่งถึงวันที่ 5 กันยายนนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีข้อจำกัดของคนปีขาล หรือคนนักษัตรขาลนะครับ อันนี้รวมไปถึงดวงของกรุงเทพก็ตั้งอยู่ในปีขาลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันวนมาเจอในลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวจะมีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปกังวล มันเคยเกิดขึ้นแล้ว มันก็เป็นไปตามวัฏจักรหรือวัฏสงสารของมันนะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก ภาพใหญ่ของบ้านเมืองก็ยังอยู่ในความวุ่นวายนะครับ ยังมีหลาย ๆ เรื่องต้องจัดการ แต่ ก็ยังมีเรื่องที่เป็นโอกาสอันดีเกิดขึ้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนก่อนที่เราจะไปฟังดวงประจำเดือนเนี่ย ก็ มีหลาย ๆ เหตุที่อยากจะให้ระมัดระวังคือ 1 เรื่องของเหตุแห่งไฟ ไฟเนี่ยรวมไปถึงทุกอย่าง ไฟฟ้านะครับ ไฟไหม้นะครับ ระเบิดปืนนะครับ เกิดในเหตุที่มีผู้คนเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็ต้องระวังในเดือนนี้นะครับ 2 เหตุแห่งน้ำนะครับ เหตุแห่งน้ำเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่าภัยน้ำท่วมกำลังมานะครับ ทางแถวจังหวัดน่านแถวอะไรเนี่ยก็ ประสบกันค่อนข้างเยอะละนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงมา ซึ่งจริงๆอ่ะหลายคนก็อาจจะเถียงผมว่ามันก็เป็นแบบนี้ทุกปี ใช่ แต่บางปีเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำหลากในลักษณะแบบนี้ที่มันจะลงเข้ามาถึง สร้างความเดือดร้อนในวงกว้างนะครับ แล้วก็ เหตุอีกอันนึงก็เป็นเหตุแห่งดินแน่นอน น้ำมาก็ภัยจากดินถล่มแผ่นดินภูเขาแยกอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับ ดินน้ำลมไฟเลยนะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ปีชวดนะครับ นักษัตรชวดหรือท่านที่เกิดในเดือนธันวาคม หรือเกิดในช่วงเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 59 นะครับ แน่นอนว่าคนชวดก็เป็นธาตุน้ำนะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนวอก ธาตุทองก็ถือว่าเป็นธาตุที่สมพงษ์กันนะครับ ชวดเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดมาหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ผมใช้คำว่าได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในเรื่องการค้าการงานการลงทุนกิจการต่างๆ เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ มีบทสรุปที่ดีนะครับ สมหวังได้ตามเป้าหมายนะครับ และก็มีการ support จากผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างดีท่านใดนะครับ ท่านใดก็ตามที่มีโปรเจกต์ที่จะเริ่ม หรือ วางแผนแล้วนิ่งนานแล้ว อย่าให้มันนิ่ง เดือนนี้ให้มันเกิดให้ได้นะครับ ให้มันเกิดให้ได้เพราะ คุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ มีความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับ แล้วก็คนชวดทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในนักษัตรชวดไม่ว่าจะเป็นปีชวดวันชวดเดือนชวดเวลาชวดเนี่ย ก็จะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นจากเดิมนะครับ สุขภาพที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะคลี่คลายก็เจอหมอดียาดีมีทางรักษานะครับ ไอ้ที่ใครที่แข็งแรงอยู่ก็ดูแลสุขภาพกันไป ความรักดีนะครับ ความรักก็เกื้อกูลสนับสนุนกันดีมีความสุขนะครับ วันที่ส่งเสริม ในเดือนนี้ก็มีวันที่ 3 วันที่ 7 11 15 19 23 27 และ 31 ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็จะมี 3 วันนะครับ ได้แก่วันที่ 5 17 และ 29 การไหว้เจ้าขอพรครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ไปที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ตรงแถวๆวัดหัวลำโพงเนี่ยตรง ไปขอพรกับเจ้าพ่อเขาโตองค์ที่ 3 นะครับ ขอ หนึ่งเรื่องตามที่ท่านปรารถนาอย่างชัดๆ อย่าขอกว้างๆนะครับ ให้ขอแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ต้องขอยินดีด้วยกับคนปีชวด อย่างที่บอกแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรแย่ไปตลอด แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะดีไปตลอดก็เช่นเดียวกันนะครับ นักษัตรถัดไปครับ ท่านที่เกิดในนักษัตรฉลู หรือท่านที่เกิดในช่วงของเดือนมกราคม หรือท่านที่เกิดในช่วงเวลาตี 1ถึงตี 2:59โดยหลักเนี่ยคนฉลูเป็นธาตุดิน พอมาเจอกับทองก็ต้องถือว่าเป็นคู่ธาตุเป็นคู่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ ในเดือนนี้ นะครับ คนนักษัตรฉลูเนี่ยก็ถือว่าจะพบ เจอเรื่องราวที่ค่อนข้างดีนะครับ ที่คาดไม่ถึงนะครับ เกินคาด อันนี้เรียกว่าเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน การค้าการลงทุนกิจการต่างๆเนี่ยที่เคยต้องจัดการปัญหาวุ่นวายสางมาแล้วสางมาอีกเนี่ยเดือนนี้จะมี solution จะมีทางออก จะมีแนวทางที่ทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสที่ดีขึ้น มีความสำเร็จที่ดีขึ้น สมหวังก้าวหน้านะครับ ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนรอบข้างนะครับ แต่ เรื่องของการเจรจาการตกลงการทำสัญญาใดๆก็ตาม ถ้าจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ผมยังขอแนะนำให้ใช้ความระมัดระวังความละเอียดรอบคอบ อ่านเอกสารสัญญาใดๆก็แล้วแต่ให้ถ้วนถี่ นะครับ ระวังของเรื่องของการยัดไส้สอดไส้นิดนึงนะครับ ดูให้ดี การจะทำข้อตกลงใดๆ ดูให้ดียังไม่ต้องรีบรับปากนะครับ ฟังให้ละเอียดก่อน ตอบช้าไม่เป็นไร เอาช้าแต่ชัวร์นะครับ มีเรื่องเดียวคือเรื่องของการเจรจาตกลงสัญญา หรือการ sign contract การรับปากใคร concern เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับดังนั้นฉลูเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับความรักเนี่ย ก็ถือว่า มีการสนับสนุนการ support ซึ่งกันและกันมีการพึ่งพาซึ่งกันและกันความรักก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็หลายๆคู่ก็นำไปสู่เรื่องบทสรุปของการแต่งงานนะครับสุขภาพระวังเรื่องเดียวเรื่องระบบทางเดินอาหารเดือนนี้กินเยอะนะครับจะกินเยอะจะเที่ยวเยอะนะครับจะมีสังคมเยอะก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงนะครับวันที่ส่งเสริมได้แก่วันที่4วันที่8 12 16 20 24และ28วันที่จะต้องระมัดระวังนะครับได้แก่วันที่6 18และ30การไหว้เจ้าขอพรครับผมแนะนำไหว้เจ้าพ่อมังกรเขียวที่ศาลเจ้าเหล่งบวยเอียะนะครับที่ตลาดเก่าเยาวราชนะครับก็ขอพรหนึ่งเรื่องตามที่ท่านประสงค์เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนปีฉลูนะครับหรือคนนักษัตรฉลูนะครับนักษัตรถัดไปนะครับได้แก่ท่านที่เกิดในนักษัตรขาลหรือเกิดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หรือเกิดในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 4:59แน่นอนว่าคนปีขาลเนี่ยธาตุไม้มาเจอกับวอกธาตุทองก็เป็นธาตุที่อยู่ตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่อาจจะมีข้อจำกัด นะครับในหลายๆเรื่องนะครับภาพรวมของการงานการค้าการลงทุนกิจการต่างๆเนี่ย เป็นลักษณะคือได้มาเสียไปได้อย่างเสียอย่างนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการรักพี่เสียดายน้องนะครับอันนี้ก็ อาจจะต้องทำใจหรืออาจจะต้องเก็บ สิ่งที่คิดว่าเป็นผลประโยชน์มากที่สุดเอาไว้ในกระเป๋าแล้วก็ต้องปล่อยบางอย่างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูให้ดีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า อาจจะส่งผลเสียหายในบางส่วนได้นะครับการเจรจาการตกลงการทำสัญญาใดๆ รอบคอบนะครับรอบคอบอย่ารีบร้อนนะครับ การเงินนะครับระวังปัญหาจากคนใกล้ชิดนะครับจะต้อง มีความระมัดระวังในเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์มากสักหน่อยนะครับความรักนะครับความรักของคนปีขาลในเดือนนี้ผมอยากให้ระวังเรื่องของคำพูดนะครับสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดแล้วก็ระบบทางเดินอาหารนะครับ วันที่ส่งเสริมนะครับได้แก่วันที่1วันที่5วันที่9 13 17 21 25และ29นะครับส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็จะมีวันที่7 19และ31นะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับผมแนะนำไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียที่วัดตรงศาลเจ้าตรงแถวหลังวัดไตรมิตรนะครับเพื่อขอพร ให้จัดการปัญหาเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยนะครับก็เอาใจช่วยนักษัตรขาลนะครับในเดือนนี้นะครับก็อาจจะมีหลายๆเรื่องที่จะต้อง handle หน่อยนะครับอันนี้ก็รวมไปถึงที่มันจะไปแตะเรื่องของดวงเมืองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วมันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับนักษัตรถัดไปครับท่านที่เกิดในนักษัตรเถาะหรือเกิดในเดือนมีนาคมหรือเกิดในช่วงเวลา 5:00 ถึง 6:59 โดยหลักของเถาะเนี่ยเป็นไม้นะครับเจอกับวอกธาตุทองนะครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มส่งเสริมเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็คนเถาะก็อาจจะต้องลงแรงสักหน่อยออกกำลังมากสักหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการค้าการลงทุนธุรกิจต่างๆเนี่ย ไม่ได้มาโดยง่ายนักนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการเข้าไปจัดแจงปัญหาต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับการเงินก็อาจจะยังต้องวางแผนให้รัดกุมนะครับอะไรควรจ่ายไม่ควรจ่ายดูให้ดีนะครับอันนึงที่ผมอยากจะเตือนคนเถาะนิดหนึ่งนะครับอยากให้ใส่ใจผู้สูงอายุ นะครับหรือผู้ใหญ่ในบ้านเป็นพิเศษดูแลสุขภาพดูแลการเดินการเหินการกินการนอนนิดหนึ่งนะครับความรักครับความรักของคนเถาะในเดือนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเกื้อกูลกันดีนะครับส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันดีนะครับสุขภาพก็ระวังเหตุไม่คาดฝันเหตุไม่คาดฝันก็จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้แก้ง่ายๆก็ โดยเรื่องของอาจจะไปบริจาคโลหิตก็ได้นะครับหรืออาจจะไปขูดหินปูนก็ได้นะครับเราก็แก้เรื่องของ อุบัติเหตุไปนะครับวันที่ส่งเสริมนะครับได้แก่วันที่2วันที่6 10 14 18 22 26 และ 30 ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังมี2วันได้แก่วันที่8และวันที่20นะครับการไหว้เจ้าขอพรครับแนะนำไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียที่หลังวัดไตรมิตรนะครับก็ขอพรเพื่อให้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้โดยราบรื่นเรียบร้อยนะครับนักษัตรถัดไปครับได้แก่ท่านที่เกิดในนักษัตรมะโรงหรือคนที่เกิดในเดือนเมษายนหรือคนที่เกิดช่วงเวลา 7 โมงถึง 8:59 นะครับมะโรงธาตุดินมาเจอกับวอกธาตุทองเป็นกลุ่มเดียวกันก็จริงนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องที่เรียกว่าต้องคือมะโรงเนี่ยเดือนนี้ ต้องอาศัยเรื่องของความ balance นะครับความ balance ไม่ว่าจะ balance ทั้งเรื่องของการงานการเงินการค้าการลงทุนต่างๆนะครับ ต้องพอประมาณพอดีนะครับอย่าเกินตัวแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างลงตัวในการดำเนินชีวิตแล้วทุกอย่างจะดีและดีมากด้วยแต่ถ้าคุณ over ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกินไป จะต้องเข้าไปแก้ปัญหาไป handle ตรงนั้นค่อนข้างหนักนะครับการลงทุนถ้ามากไป อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ขอให้ทำอย่างพอดีนะครับ ความรักครับ เตือนนิดเดียวครับ ขอให้ อย่านอกลู่นอกทางให้ซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะดีและผ่านพ้นไปได้ แคร์ซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็พยายามเติมกิจกรรม เที่ยวบ้าง กินข้าวบ้างนะครับ เพื่อเสริมความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับ สุขภาพเนี่ยก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี เจ็บป่วยก็จะเจอหมอดียาดี เรียกว่าก็คลี่คลายแหละนะครับ วันที่ส่งเสริมมีวันที่ 3 วันที่ 7 11 15 19 23 27 และ 31 นะครับ ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังมี 2 วันได้แก่วันที่ 9 และวันที่ 21 การไหว้เจ้าขอพรครับ แนะนำไหว้เจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ ศาลเจ้าแหล่งบวยเอี๊ยะตลาดเก่าเยาวราชนะครับ ก็ขอพร1เรื่องตาม ต้องการหรือตามปรารถนานะครับ นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่นักษัตรมะเส็งนะครับ หรือท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคม หรือท่านที่เกิดในช่วงเวลา 9 โมงถึง 10 โมง 59 นะครับ มะเส็งเป็นไฟ พอมาเจอกับ วอกทองเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นธาตุตรงกันข้ามนะครับ ในเดือนนี้การค้าการงานการเงินการลงทุนธุรกิจต่างๆเนี่ยมะเส็งก็อาจจะยังต้องใช้ความรอบคอบความละเอียดนะครับ เอกสารสัญญาอ่านให้ดี สอดไส้ยัดไส้หรือเปล่านะครับ อะไรตกหล่นไปดูดีๆนะครับ เรื่องของเงินเงินทองทองไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีนะครับ เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจการค้าการงานการเงินนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยควรงดเว้นการเดินทางไปในที่ไม่คุ้นเคย ในสถานที่เปลี่ยวๆ มืดๆ เดินทางในยามค่ำคืนตรงไหนไม่คุ้นเคยอย่าไปนะครับ แล้วก็ เว้นเรื่องของการไปฝังศพ เผาศพ สวดอภิธรรมได้อยู่นะครับ แต่ไม่ ไปเจอหน้าศพรดน้ำศพอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ก็เว้นสักเดือนหนึ่งนะครับสำหรับคนมะเส็งนะครับ ความรัก พูดแล้วต้องทำตามคำพูดในเดือนนี้ ถ้าไม่อยากมีปัญหา ถ้าพูดแล้วรับปากส่งไปคำพูดจะเป็นโอทภัยให้กับคนปีมะเส็งได้นะครับ สุขภาพต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เหตุไม่คาดฝันนะครับ ก็แก้เรื่องนี้ก็คืออาจจะมีการไปขูดหินปูน หรืออาจจะมีการไปบริจาคโลหิต หรือซื้ออุปกรณ์บริจาคโลหิตก็ได้นะครับ วันที่ส่งเสริมจะมีวันที่ 4 วันที่ 8 12 16 20 24 และ 28 ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังมี 2 วันนะครับ ก็คือวันที่ 10 และ 22 การไหว้เจ้าขอพรครับ ผมแนะนำคนปีมะเส็งไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่โรงพยาบาลเทียนฟ้านะครับ ก็ขอพรให้ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันหรือเกิดเหตุสุดวิสัยก็ขอให้รับมือได้โดยราบรื่นเรียบร้อยนะครับนักษัตรถัดไปครับได้แก่ท่านที่เกิดในนักษัตรมะเมีย หรือท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายน หรือท่านที่เกิดในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง เที่ยง 59 หรือ 12 นาฬิกา 59 นาทีนะครับมะเมียไฟมาเจอกับวอกทองนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่คือรอคอยในหลายๆเรื่อง เรื่องการค้าการงานการเงินการลงทุนธุรกิจต่างๆ อาจจะต้องดูเรื่องของจังหวะเวลาความเหมาะสมความลงตัว จึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่วางไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาทำอะไรเนี่ยเร็วมากไม่ได้ก็ดูให้มันถ้วนถี่นิดนึงนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องระวังอันหนึ่งคือเรื่องของคำว่างานเข้า เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมะเมียนะครับ อย่ายุ่งเรื่องคนอื่น อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรงเนี่ยอย่ายุ่งเกี่ยวไม่งั้นยาวนะครับ ความรักครับก็ขอให้รักษาคำพูดเนาะแล้วก็หาเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ สุขภาพอยากจะให้ระวังเรื่องระบบเลือดลมความดันนะครับ แล้วก็เรื่องของเหตุไม่คาดฝันก็คืออุบัติเหตุนั่นเองนะครับ อาจจะระวังนิดหนึ่งนะครับ วันที่ส่งเสริมในเดือนนี้นะครับ ได้แก่วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 13 17 21 25 และ 29 ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังมี 2 วันก็คือวันที่ 11 และ 23 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับ แนะนำไหว้เจ้าพ่อเสือนะครับ ที่เสาชิงช้านะครับ ขอพรเรื่องเหตุไม่คาดฝันอุบัติเหตุหรือเรื่องอื่นๆตามประสงค์หนึ่งเรื่องก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับคนปี มะเมียนะครับ นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่ท่านที่เกิดในปีมะแม หรือท่านที่เกิดในเดือนกรกฎาคม หรือท่านที่เกิดในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2:59 มะแมเป็นดิน มาเจอวอกเป็นทอง ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่กลุ่มธาตุเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ เรื่องของการค้าการงานการลงทุนธุรกิจต่างๆเนี่ย คุณจะอยู่ในสภาพที่เรียกว่า proactive ค่อนข้างมากเป็นพิเศษพละกำลังมหาศาล อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเลยที่ทำให้มันสำเร็จนะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำด้วยว่าถ้าทำไหวก็ทำเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากเตือนคนมะแม่ในเดือนนี้คือสุรานารีภาชีวิบัติ เนี่ยนะครับ สุรากินเหล้าสังสรรค์ระวังเรื่องนารีเรื่องผู้หญิง นารีมาระวังต่อเนื่องไปเรื่องภาชีก็คือเรื่องของการพนันภาชีจริงๆแปลว่าม้านะครับ ก็คือเรื่องของการพนันขันต่ออาจจะทำให้เสียทรัพย์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ธุรกิจเทาๆก็ดีการพนันก็ดี ถ้า เข้าไปข้องเกี่ยวแล้ววุ่นวายแน่ๆนะครับ ความรักก็อยากจะให้ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดของกันและกันให้มากขึ้นนะครับ สุขภาพระวังเรื่องของความเครียดนะครับ แล้วก็เหตุไม่คาดฝันอีกแล้วนะครับ วันที่ส่งเสริมครับ ก็ได้แก่วันที่ 2 วันที่ 6 10 14 18 22 26 และ 30 วันที่จะต้องระมัดระวังมี 2 วันก็คือ 12 และ 24 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับ แนะนำคนมะแมไปไหว้เจ้าพ่อมังกรเขียวที่ศาลเหล่งบวยเอี้ยที่เยาวราชนะครับ ขอพรตามประสงค์ 1 เรื่องนะครับ นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่ท่านที่เกิดในปีวอกนะครับ หรือท่านที่เกิดในเดือนสิงหาคม หรือท่านที่เกิดในช่วงเวลา บ่าย 3 ถึง 4 โมง 59 วอกธาตุทองเจอกับวอกธาตุทองนะครับ ก็ต้องมีคำกล่าวว่าเมื่อลิงรวมฝูงความสำเร็จจึงเกิดขึ้น ในเดือนนี้การค้าการงานการลงทุนธุรกิจต่างๆเนี่ยเป็นเดือนที่มีการสนับสนุนที่ดี มีโอกาสที่ดี มีความสำเร็จ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับคนปีวอก หรือคนนักษัตรวอกนะครับ มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมา แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนให้ระมัดระวังนิดนึงก็คืออาจจะมีเรื่องอึดอัดขัดใจจากผู้ใหญ่รอบข้างบ้างนะครับ ก็ค่อยๆ handle แล้วก็จะให้มันผ่านพ้นไปนะครับ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะครับ สุขภาพอยากเตือนให้ระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารแค่นั้นเองนะครับ วันที่ส่งเสริมในเดือนนี้ได้แก่วันที่ 3 วันที่ 7 11 15 19 23 27 และ 31 ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็จะมีวันที่ 1 วันที่ 13 และ 25 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับ แนะนำไหว้เจ้าแม่ทับทิมที่ เชิงสะพานสังฮีนะครับ ขอพรตามประสงค์1ข้อนะครับ นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่ท่านที่เกิดในนักษัตรละกา หรือท่านที่เกิดในเดือนกันยายน หรือท่านที่เกิดในช่วงเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมง 59 ละกาเป็นธาตุทองเจอกับวอกธาตุทองนะครับธาตุเดียวกันก็จริงแต่ในเดือนนี้ก็ต้องถือว่ามีหลาย ๆ เรื่องที่อาจจะต้องเอาใจใส่หรือ concentrate เป็นพิเศษในเรื่องของการงานการค้าการลงทุนธุรกิจต่าง ๆ เนี่ย ยังต้องยึดหลักของคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับ จัดลำดับเร็วช้าหนักเบาถูกผิดขาวดำเทาเอาให้ดีนะครับ เพราะ เดือนนี้มันมีลักษณะของการสับขาหลอกคือจริงคือเท็จเท็จคือจริงในลักษณะแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับ รอบคอบผ่านไปได้แน่นอนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพเอาใจใส่ผู้ใหญ่ในบ้านเป็นพิเศษนิดนึงนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับความรักอาจจะมีอึดอัดขัดใจบ้างแต่ก็เอาว่าผ่านไปได้นะครับสุขภาพก็ มีเรื่องของอุบัติเหตุเหตุไม่คาดฝันอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้ดูแลเรื่องนี้นะครับไปแก้เคล็ดด้วยการขูดหินปูนก็ได้นะครับบริจาคโลหิตก็ได้นะครับเพื่อบรรเทาเรื่องของเหตุไม่คาดฝันนะครับ วันที่ส่งเสริมมีวันที่4วันที่8 12 16 20 24และ28นะครับส่วนวันที่ต้องระมัดระวังก็จะมีวันที่2 14และ26การไหว้เจ้าขอพรครับแนะนำไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่โรงพยาบาลเทียนฟ้าขอพรเรื่องงานเรื่องสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านนะครับนักษัตรถัดไปได้แก่ท่านที่เกิดในนักษัตรจอหรือเกิดในช่วงเดือนตุลาคมหรือเกิดใน ช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 59 จอเป็นดินนะครับมาเจอกับวอกเป็นทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะส่งเสริมในเรื่องของการค้าการงานการเงินการลงทุนธุรกิจต่างๆมีความสำเร็จดีมีชื่อเสียงต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมามีการสนับสนุนที่ดีจากคนรอบข้างแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับคนปีมะแม่ก็คือเรื่องสุรานารีภาชีจะพาไปสู่ความวิบัตินะครับสุรา พาไปเรื่องนารีก็คือผู้หญิงนะครับพาไปเรื่องภาชีภาชีคือม้าก็คือเรื่องของการพนันนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่ความเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปแตะเมื่อไหร่วุ่นวาย ถ้าคนปีจอมีเพื่อนเป็นคนปีมะแม่แล้วพากันไปนะ บันเทิงผมบอกเลยนะครับอย่าชวนกันไปนอกลู่นอกทางทีเดียวนะครับความรักนะครับก็เกื้อกูลกันดีนะครับสนับสนุนกันดีสุขภาพระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารเนาะวันที่ส่งเสริมได้แก่วันที่1วันที่5วันที่9 13 17 21 25และ29นะครับส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็มี3วันได้แก่วันที่3วันที่15และ27นะครับการไหว้เจ้าขอพรเนี่ยผมแนะนำให้ไปไหว้เจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับที่ตลาด ศาลเจ้าเลียงบัวเอียะที่ตลาดเยาวราชนะครับที่ตลาดเก่าเยาวราชเนี่ยก็ขอพรตามประสงค์ได้1ข้อนะครับนักษัตรสุดท้ายครับได้แก่ท่านที่เกิดในนักษัตรกุลนะครับหรือท่านที่เกิดในช่วงของเดือนพฤศจิกายนหรือท่านที่เกิดในช่วงเวลาของช่วงเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 59 กุลเป็นน้ำมาเจอกับวอกเป็นทองนะครับ เป็นคู่ธาตุเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยเรื่องของการงานการค้าการลงทุนธุรกิจต่างๆเนี่ยดีแต่ผมอยากจะเตือนให้ใช้ความระมัดระวังละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับ ใครที่มีหุ้นส่วนก็ดูให้ดีก็อย่าไปปล่อย 100% ให้เขาดำเนินการนะครับ ก็จะทำอะไรต้องชัดเจนคุยให้เคลียร์นะครับ ก่อนลงมือนะครับ ระวังเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ หรือระวังญาติกันฟันหัวเละนะครับ ท่านสุภาพบุรุษเดือนนี้ถ้าท่านนอกลู่นอกทางเนี่ย ผมว่าโป๊ะแตกนะครับ แล้วก็วุ่นวายแน่นอนนะครับ ใครที่นอกลู่นอกทางมาแล้วก่อนหน้านี้เดือนนี้ก็ระวังนิดนึงนะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่คุณอาจจะต้องเข้าไปจัดการ handle หลายอย่างนะครับ แต่สำหรับท่านสุภาพสตรีที่เกิดในนักษัตรกุลเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ความรักครับซื่อสัตย์ต่อกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะถือว่าจะค่อนข้างดีทีเดียว สุขภาพก็ระวัง2เรื่องก็คือเรื่องของระบบไหลเวียนของโลหิตภายในกับเรื่องของความเครียด อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันเลย วันที่ส่งเสริมครับ ได้แก่วันที่2 วันที่ 6 ที่ 10 14 18 22 26 และ 30 ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็จะมีวันที่ 4 16 และ 28 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรแนะนำไหว้เจ้าพ่อเขาตกองค์ที่ 3 ที่ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ หัวลำโพงขอพร เรื่องของหุ้นส่วนให้ราบรื่นเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็เฮงๆนะครับ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรมนะครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่ในสังคมที่ดี และมีดวงที่ดีจากการกระทำของตัวเอง แล้วก็ก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างได้โดยราบรื่นเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ